พาไปเล่กันในเรื่องของแอป ThaiD กันมั่งค่ะว่ามันเป็นพันปรื้อนะคะที่ชาวไทยทุกคนอาจจะต้องไปใช้ในแอปตัวนี้ค่ะไปติดตามกันได้ช่วงรายงานพิเศษค่ะ
กาศที่ว่าการอำเภอเมืองภูเก็ตมีประชาชนเดินทางมาติดต่อราชการอย่างต่อเนื่อง โดยนายไพโรจน์ ศรีละมุน นายอำเภอเมืองภูเก็ต ได้พบปะพูดคุยกับประชาชนที่มาติดต่อราชการ และได้แนะนำการใช้งานแอปพลิเคชัน ThaiD พร้อมทั้งให้ติดตั้งหรือโหลดแอปผ่านโทรศัพท์มือถือ เพราะสามารถทำได้โดยง่าย โดยใช้บัตรประจำตัวประชาชนเพียงใบเดียวและสแกนใบหน้า จากนั้นทำตามขั้นตอนตามลำดับก็สามารถใช้งานได้เลย ขณะที่นางสาวจิรัชยาช่างเหล็ก ปลัดอำเภอเมืองภูเก็ตเผยว่า ขณะนี้มีประชาชนในพื้นที่อำเภอเมืองภูเก็ตดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ThaiD แล้วจำนวน สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบหก คน คิดเป็นร้อยละ สิบเอ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง จากผู้ถือบัตรประจำตัวประชาชน และมีทะเบียนบ้านอยู่ที่อำเภอเมืองภูเก็ต จังหวัดภูเก็ต สองแสนสองหมื่นสี่สิบห้า คน ส่วนภาพรวมทั้งจังหวัดภูเก็ตมีผู้ลงทะเบียนแล้วจำนวน สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยสี่สิบ คน คิดเป็นร้อยละ สิบสามจุดสี่หนึ่ง จากผู้ถือบัตรประจำตัวประชาชนและมีทะเบียนบ้านอยู่ในจังหวัดภูเก็ต สามแสนเจ็ดหมื่นสองพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม คนและแอป ThaiD นี้มีประโยชน์เป็นอย่างมากทั้งการแจ้งย้ายที่อยู่ด้วยตนเอง หรือสามารถใช้แสดงตนเพื่อโดยสารสายการบินภายในประเทศได้ด้วยเช่นกัน
สมมุติว่าเราไปสนามบินอย่างเงี้ยแล้วเราลืมบัตรประชาชนลืมเอามาอะไรอย่างเงี้ยก็เราก็เอาให้เจ้าหน้าที่ดูว่ามันสามารถใช้ได้ค่ะจะให้กำนันผู้ใหญ่บ้านลงพื้นที่เชิงรุกเลยค่ะเข้า ไปลงทะเบียนให้ดาวน์โหลดให้เพราะว่าบางชาวบ้านเขาจะใช้ระบบเทคโนโลยีไม่ค่อยเป็นกันและในส่วนของอำเภอเราเราก็จะมีนโยบายว่าถ้าชาวบ้านมีปัญหาหรือว่าทำไม่เป็นเราก็จะมีเจ้าหน้าที่ค่ะในการที่ช่วยเหลือให้ ลงรับทะเบียนให้ค่ะเชิญชวนกันดาวน์โหลดแอป ThaiD กันนะคะเพราะว่าสะดวกรวดเร็วปลอดภัยแล้วก็ไม่ต้องถือบัตรประชาชนไม่ต้องพกเอกสารอะไรเพราะว่าแอปตัวแอปเนี่ยมันมีครบเครื่องเลยค่ะ มีทั้งบัตรประชาชนและก็สำเนาทะเบียนบ้านสามารถทำธุรกรรมอย่างเช่นการยื่นภาษีได้เป็นต้นค่ะดาวน์โหลดกันเยอะๆนะคะ
ส่วนประชาชนที่เพิ่งโหลดแอปเข้าใช้งานบอกว่า สามารถใช้งานง่ายสะดวกสบาย ภายหลังหากลืมบัตรประชาชนก็สามารถแสดงต่อเจ้าหน้าที่ได้ และการดาวน์โหลดก็แค่ทำตามขั้นตอนตามลำดับ ตั้งค่ารหัสผ่าน แปด หลัก ก็สามารถเข้าใช้งานได้เลย
ค่ะก็โหลดแอปนี้แล้วก็ใช้ประโยชน์ได้ดีจริงๆเพราะว่าเพราะว่าอย่างวันนี้มามามาทำมามาเปลี่ยนมามาย้ายอย่างเงี้ยแล้วเราไม่ได้เอาเอกสารมา ก็ใช้ตัวนี้ได้ ดีมาก สะดวกหลายด้านเลยค่ะแต่ว่าเราไปไหนแล้วเราลืมอย่างเงี้ย เราก็ใช้ตัวนี้ได้ เชิญชวนนะคะ โหลดแอปนี้ก็คือสะดวก ไม่ต้องพกของจริง ใช้ตัวนี้ได้สบายเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวหาย